เพื่อนๆเคยเบื่อกันบ้างไหมครับผมที่เวลาเราจะไปถ่ายรูปข้างนอกเนี่ยเวลาจะเอากล้องไปติดกับขาตั้งพวกนี้ หรือว่าเป็นไม้ selfie stick แบบนี้ครับผมแล้วเราต้องมานั่งหมุนเพจหรือว่าต้องมานั่งหมุน ขาตั้งใส่กล้องแบบนี้เบื่อกันไหมครับผมถ้าเบื่อวันนี้ผมมีวิธีแก้ง่ายไหมเพื่อนๆกันครับผมอ๋อแล้วถ้าใครบอกว่ามีเจ้าพวก Peak Design อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมมีวิธีที่ง่ายกว่าเดิมครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมอ๋อผม Tony KokkuSan ครับผม <laughs> วันนี้ผมมากับของเล่นใหม่อีกแล้วนะครับผมก็เป็นตัวเจ้า Ulanzi Fast Claw นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องให้ดูก่อนเลยนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมแกะออกมาได้นะครับผม ในตัวกล่องแพ็กเกจก็ดูพรีเมียมสวยงามนะครับผม ฟิงนี่ครับผมนี่เจ้าตัวนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเจ้านี่มันคืออะไรนะครับผมเจ้านี่มันคือเป็นเขาเรียกอะไรจะเรียกว่าเป็นเพจติดฐานกล้องแล้วกัน เพจติดฐานกล้องคืออะไรคือวิธีใช้มันง่ายๆอย่างนี้ครับผม มันจะเอาเราก็เอาเจ้าตัวนี้นะตัวฐานมันเนี่ย มาติดกับ ขาตั้งแบบนี้ โอเคครับผม ประมาณนี้นะแล้วก็เอา ฐานของมันอีกชิ้นนึงเนี่ยมาติดกับ ใต้กล้องแบบนี้ ปึ๊บเรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมเพื่อนๆก็มันก็คือตัวเพจที่มาติด ใต้ตัวกล้องนะผมแล้วก็ติดเข้ากับตัวขาตั้งที่จะช่วยให้เวลาเพื่อนๆจะเอากล้องมาใส่กับขาตั้งหรือว่าไม้ selfie stick อะไรพวกนี้มันรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะผมไม่ต้องมานั่งหมุนแค่กดปุ่ม2ปุ่มเพื่อถอด เสียบปุ๊บเพื่อติดแค่นี้ครับผมเพื่อนๆก็จะสามารถใช้กล้องแล้วก็ ติดมันบนขาตั้งหรือว่าไม้ selfie stick ได้อย่างง่ายดายนะครับผมส่วนเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะบอกว่าเฮ้ย คุ้นเคยกับเจ้าอุปกรณ์อย่างเจ้าเนี่ยครับผมเจ้า Peak Design Capture หรือว่าพวก Peak Design ที่มาติดตรงนี้ทำไมผมถึงบอกว่าตัวนี้มันแจ๋วกว่าคือผมบอกเลยว่าไอ้ Peak Design เนี่ยเฟียงทิ้งไปได้เลย <laughs> นะครับผมเพราะว่าอะไร Peak Design เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเวลาเราจะติดตั้งอะไรพวกนี้ผมมองว่าแบบ ระบบที่เขาดีไซน์มามันต้องใช้น็อตหรือว่าอะไรมาขันพวกนี้ผมมองไม่สะดวกนะแต่ว่านี้เราไม่ต้องอย่างที่เห็นเลยใช้มือหมุนได้หมดเลยแล้วก็ ตัวนี้ก็แค่หมุนเข้าไปติดกับขาตั้งกล้องแบบนี้เลยแล้วเขาไม่ได้มีแค่ตัวนี้ครับผมเขามีนี่ด้วย นี่เป็น Fast Cool เหมือนกันครับผมแต่ว่าเป็นรุ่นที่สามารถเอาไปหนีบกับกระเป๋าคือหมุนมันออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะปืดปืดปืดหมุนมาอย่างนี้มันก็คือเหมือนกับเจ้าตัว Capture ตัวนี้แหละครับผมแต่ว่าตัวนี้ เบากว่าไหม น้ำหนักพอๆกันแล้วกันแต่ว่าถูกกว่านะครับผมถูกกว่าเยอะมากเลยราคาตัวนี้มันแค่700กว่าบาทนะ Peak Design 2,000 กว่าบาท <laughs> เรียกว่าราคาถูกกว่าเยอะเลยแล้วก็มันใช้ด้วยกันได้แน่นอนนะครับผม นี่ก็คือตอนนี้มันมีเพจของมันอยู่ผมก็แค่บีบ มันล็อกอยู่นะครับผมบีบกึ๊บแค่นี้แล้วก็เอากล้องมาติด ลงไปแบบนี้เดี๋ยวนะขอปรับ พอดีผมหมุนไอ้ตัวนี้ออกมาโอเค ติดลงไปแบบนี้แล้วก็เอาไปเหน็บกับกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบบเป้ backpack หรือว่ากระเป๋าสะพายหรือว่าเหน็บเข็มขัดเหน็บเอวเหน็บอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ วิธีปลดล็อกก็สะดวกคือ Fast Cool ของ ไปไหนล่ะ ของแบรนด์นี้ครับผมเขาใช้ด้วยกันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบที่เอาไปเหน็บกับ กระเป๋าเสื้อหรือว่าสายสะพายต่างๆหรือเอามาเสียบเป็นหัวไมค์อย่างนี้แค่ตัวนี้ตัวเดียวใช้ได้หมดเลยแล้วก็น้ำหนักเบามากๆด้วยใช้ก็ง่ายอ้อที่สำคัญมันมีลืมบอกไปครับผมมันมีตัวล็อกด้วยนะ ถ้าเราเลื่อนมาเนี่ยมันก็จะล็อกก็กดไม่ได้ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดมันจริงๆมันแข็งแรงนะครับผมแต่ล็อกนี่คือแค่การเผลอมือไปกดเพราะว่าวิธีออกมันเนี่ยง่ายมากๆเลยแค่กดหน้าหลังพร้อมกันใส่ปุ๊บใส่เข้าใส่ออกเรียกว่าสะดวกมากๆเลยแล้วรวมถึง Ulanzi เนี่ยครับผมเขาก็มีไม้ selfie stick ของเขาด้วยนะซึ่งไม้ selfie stick ตัวนี้ผมก็ชอบมากๆเลยเพราะว่าน้ำหนักเบามากนะผมรู้สึกหนักแค่100กว่ากรัมอ่ะคือเบาที่สุดเท่าที่จะหาได้ในตลาดแล้วก็มันก็ยืดได้ยาวพอสมควรเรียกว่า ติดกับSony A7C เนี่ยแล้วเอาไปถือเซลฟี่แบบนี้เนี่ยคือแบบ พอดีเลยเป็นระยะที่แบบใช้ได้เลยนะแล้วก็น้ำหนักเบามากความแข็งแรงก็โอเคครับผมอยู่ในระดับที่รับได้นะ แล้วที่สำคัญคือประเด็นหัวใจหลักๆคือ แบรนด์นี้ราคาเขาถูกมากๆเลยผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขานะครับผมแต่เรียกว่าซื้อใช้เองได้แบบสบายๆเลยเพราะว่าราคามันถูกมากๆเลยอย่างเจ้าตัว Fast Cool ที่มันเพจมาติดใต้กล้องเนี่ยรู้สึกแค่400กว่าบาทขาตั้งนี่ก็400กว่าบาทตัวนี้ตัว Capture ตัวนี้มัน700กว่าบาทมั้งเรียกว่าทั้งชุดนี่คือแบบโคตรถูกเลยอะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้นเคยกับอุปกรณ์แล้วพวกนี้คงจะไม่พูดถึงไม่ได้กับอุปกรณ์ประเภทนี้ก็คงจะเป็นแบรนด์ขึ้นชื่อชื่อดังอย่างเจ้า Peak Design ใช่ไหมครับผมแต่ว่า Peak Design เนี่ยทุกชิ้นเลยนะครับผมราคาเริ่มต้นที่หลักพันนะไม่มีชิ้นไหนเริ่มต้นที่หลักร้อยเลยตัวนี้ก็ 2,000 กว่าแค่ตัวพอสแบบเงาๆของเขาตัวหนึ่งก็ 700-800 900 ชุดเซตเขารวมๆแล้วโอ้หลายพันรวมไปถึงถ้าเป็นขาตั้งกล้องเนี่ยผมอันเป็นหมื่นเลยเรียกว่า ซื้อกันทีนี้ปาดเหงื่อเลยนะครับผมอ๋อผมลืมบอกไปอย่างนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Ulanzi Fast Cool เนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งกว่าเจ้า Peak Design มากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Peak Design อยู่เนี่ยก็คงจะเคยเจอปัญหาผมว่าการเอาเพจมาเสียบแบบเนี้ยบางครั้งมันเสียบยากเสียบไม่แน่นแล้วก็ใส่ยากมากเลยนะครับผมโดยเฉพาะเวลามันติดกล้องหนักๆเข้าไปแล้วเนี่ยบางครั้งไปเหน็บอย่างเงี้ยแล้วมันใส่ยากนะแต่ว่าเจ้า Ulanzi Fast Claw ของเราเนี่ยมัน สบายมากเลยอะเพราะว่ามันใช้ระบบแบบนี้ครับผมแค่แปะไปแค่เนี้ยแล้วมันล็อกแน่นมากเลย เรื่องการรับน้ำหนักอะไรพวกเนี้ยพอๆกันนะผมไม่ได้ต่างผมใช้อยู่แล้ว เจ๋งมากๆเลยแต่ที่ต่างคือราคาโคตรต่างเลย โอเคไม่เป็นไรตอนนี้เรามีเจ้าแบรนด์นี้มาใช้แทนนะครับผมเรียกว่ามันสามารถช่วยอำนวยความสะดวกสบายของเพื่อนๆนะครับผมเวลาออกไปถ่ายรูปเวลาออกไปทำงานหรือว่าออกไปท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย ให้ชีวิตการถ่ายภาพของเราสนุกมากขึ้นนะครับผมเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์มากๆเลย ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำอยากจะมาบอกต่อนะครับผมก็ในวันนี้ก็เท่านี้นะจบเลยแค่มาแนะนำตัวเนี้ยUlanzi Fast Claw ไม่รู้เรียกชื่อถูกป่ะนะ เอาเป็นว่าถูกแล้วกันนะ ก็มาในแพ็กเกจแบบ หรูหราแบบนี้เลยนะครับผมเจ้าสำหรับเจ้า Ulanzi Fast Claw ตัวนี้นะครับผมก็ เนี่ยแหละครับผมวันนี้มีอุปกรณ์ดีๆ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้รู้กันนะครับผมเพื่อจะเป็นประโยชน์ เพื่อหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบออกไปถ่ายรูปนะครับผมเพื่อความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ content แบบนี้นะครับผมก็ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมทำ content ดีๆแบบนี้ต่อไปเนาะก็จะพยายามหาของเล่นอะไรที่มันน่าสนใจสำหรับ ช่างภาพหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันถ่าย video หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็จะมีอะไรดีๆ ก็จะเอามาแบ่งมาแชร์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอ้อใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมตอบให้ไม่ต้องห่วงนะอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว ก็เอาเป็นว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย